ใครมีมะกรูด ใครมีมะกรูด
ไม่มาสัก
ไม่ยอม
มันหลับมือส้นตีนกู
มันยอมตายครับเพราะสั่งไว้ให้ลำมันลำตลอด
กูบอกว่าอย่าให้มันกินเอ็มร้อยผิดขวด
เอามีดเสียบปากอกมันมันยังลำอยู่เลย
เอามาละเว้ย
มาแล้ววะ
มาแต่ของเขา
ของเราก็มาตะลา
หุย
ฮ่า
โอ้
ฮิว
ใครมีมะกรูด
กูไม่มี เขาหยุดแล้ว
ไอ้ ของ
โอ้ มึงเมื่อไหร่ทานมึงจะหมดวะ
มึงทำไมไม่จำเนี่ยฮะ
อ้าวมึงจำอะไรอีกอ่ะ
ใครมีมะกรูด
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเล็กเอา
เดี๋ยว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  ชิบหาย มึงหยุดลำสักพักให้กูพูดกันก่อนก็ได้ มึงสงสัยเป็นอย่างกูมึง นั่งลำติดบลูทูธ
ตับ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 
พอแล้ว
โอ้โห เฮ้ย
แม่งเล่นไม่น่าออกกับกู
ไอ้ผม ผิดเลยบ้า
เอา
ใครมีม
มะกรูด
ะกรูดมาแลกมะนาว
เอามึงก็กูก็นึกว่ามึงถามว่ากูมีมะกรูดไหมก็บ้านกูไม่มีมะกรูด โอเคนะเออ
โอเคนะ
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วได้ยินไม่ได้เลย
โอ้ โอ้โหดูมันลำ
ให้ทุกแก่ท่าน
ใครมีมะกรูด
มาแลกอะ
ใครมีลูกสาว
มาแลกลูกเขย
เอามาเอาเลย
ลูกเขยลิเกตา
ไปเพื่อนโอ้
มาแล้ว โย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 
วันนี้จะไปแต่งงานพระเจ้าไพร สนุกสนานครื้นเพลง
โอ้
ณที่บ้านของเจ้าสาว นั่นก็คือสมรและเสมอ